ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າທຸກຄົນນະ ມື້ນີ້ຈະພາມາເລາະຊົມຕະຫຼາດນັດວັນເສົາເນາະ ຢູ່ທີ່ບ້ານ NongKhiaw ເມືອງງອຍ ແຂວງหลวงพระบาง ທຸກໆວັນເສົາຕອນເຊົ້າເນາະ ຊາວບ້ານເພິ່ນກໍຈະພາກັນເອົາອາຫານການກິນແບບບ້ານໆເນາະ ມາຂາຍຢູ່ທີ່ຕະຫຼາດນີ້ເນາະ ອາຫານກໍຈະເປັນອາຫານຕາມລະດູການເນາະ ຊ່ວງນີ້ກໍຈະມີຍອດຫວາຍເນາະ ຍອດຫວາຍນີ້ກໍວ່າມີທຸກລະດູການນະ ເອົາມາໃໝ່ໆນີ້ຍັງແລ້ວມະເຂືອເນາະ ມະເຂືອ ໝາກແຕງ ອ່າ ອັນນີ້ມີຫຍັງນີ້ ໝາກຕາວເນາະ ໝາກຕາວ ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ ມີໜໍ່ດ້ວຍເນາະ ໜໍ່ໄມ້ ໄມ້ເຫ້ຍບໍ່
จุดแล้ว
ເຮັດເປັນຕິ້ວນະນີ້ເນາະ ໂອ້ ໜໍ່ໄມ້ເຫ້ຍເນາະ ເລີ່ມມີແລ້ວເນາະ ໜໍ່ໄມ້ເຫ້ຍ ມີຍອດຫວາຍ ໜໍ່ໄມ້ນີ້ມີຫຼາຍນະທາງເໜືອນີ້ ມີໝາກແຕງ ໝາກແຕງ ຍອດຫວາຍ ອັນນີ້ນະ ຍອດຫວາຍນະ ເປັນອາຫານຍອດນິຍົມເນາະ ໄປຕຳແຈ່ວໃສ່ອອລາມເນາະ ອັນນີ້ໝາກແຕງ <laughs> ເດີເຮີ້ຍ ໝາກແຕງ ເພິ່ນກໍບອກຊອຍເລີຍເນາະ ຍອດຫວາຍໃໝ່ໆເລີຍ ກໍຊອກກິນຍາກຢູ່ນະ ແຕ່ວ່າກໍຍັງມີຢູ່ນະ
โอ้ยก็ก็ลุดให้เราจะว่า
ຍັງມີຢູ່ ຢູ່ທີ່ເອີ NongKhiaw ນີ້ນະ ເຊົ້າໆນະ ຊາວບ້ານມັນກໍພາກັນມາອອກຕະຫຼາດເນາະ ຊື້ອາຫານການກິນນະ ໄປແຕ່ງຢູ່ຄົວກິນຊຸມກັນເນາະ ວັນເສົາ ສ່ວນຫຼາຍກໍຈະພັກວຽກພັກການ
กูดมันจากจัง
ຈະເຫັນມີໝາກກ້ຽງເນາະ ຊ່ວງນີ້ກໍຈະມີໝາກກ້ຽງເລີຍນະ ນີ້ ອັນນີ້ໝາກກ້ຽງນະ ໃໝ່ໆເລີຍ ໂອ້ ອັນນີ້ເປັດ ເປັດເທດເນາະນີ້ເນາະ ສັບທ້ອງຖິ່ນວ່າເປັດ ເປັດ ເປັດເທດເນາະ ເປັດກຶກນະ ອ່າ ນີ້ນະ ມີຫອມບົວເນາະ ຫອມບົວ ໝາກພ້າວເນາະ ອັນນີ້ໝາກພ້າວນີ້ສາລີນະ ເພິ່ນໜຶ້ງຮຽບຮ້ອຍນະ ສາລີນະ ສາລີຫວານເນາະ ອ່າ ນີ້ນະ ມະເຂືອ
บ่มันก็เป็นช่วงสามปีแล้วหากว่า
นี่มะเขือ ไม้อย่างมากละมุด
ว่าปีนี้หน่วยใหญ่
เดี๋ยวนะ
เอ็นเอี่ยม
ลายเนาะ ยอดหมากน้ำหมากอึ โอ้ นี่นะหมากอึเนาะ
ดูมาปัก
หมากฝักเนาะ โอ้เพิ่นเอิ้นว่าหมากฝัก
ความแซ่บความมัน
<laughs> โดยไปเฮ็ดอันน่ะเฮ็ดน้ำหวานเนาะ โดยขายหน่วยได้น่ะนี่
อันนี้เป็นโลโลสิบพัน
โลหนึ่งสิบพันเนาะ อ่าขายเป็นโลเนาะ โลหนึ่งสิบพันเนาะ โดยโดยนี่นะเพิ่นก็บอกว่าซอยได้เนาะ แต่ว่าบ่บ่มีบ่อนแต่งนี่ก็ยอมแล้วเนาะ เอ๊ะนี่มักแตงเนาะ ส่วนหลายพืชผักอาหารการกินเพิ่นก็บ่ได้ขายแพงเนาะอยู่พี่นะ ก็ขายอยู่ระดับหนึ่งเนาะถูกอยู่เนาะถ้าเทียบอยู่ในเมืองเพิ่นก็จะถูกกว่าเนาะก็ขายแพงก็บ่มีผู้ใดซื้อเนาะ อืม อันนี้เนาะหอมบัวมียาเนาะยาสูบ อันนี้กระเทียมหม้อกระเทียมแห้งนะ โอ้อันนี้ถั่วดินนะเนี่ย อืมถั่วดิน มักแตงนะมักแตงก็มีหลายนะมักแตงเพิ่นปลูกเอานะ อืมมันมีหน่อไม้นะ ช่วงนี้นะมีหน่อไม้หลายเนาะ มีหน่อหลัน อันนี้หน่อบ้าน แล้วก็จะมีหน่ออื่นๆอีกนะ
สลีขึ้นฮึดๆค่อยละว่า
อืม
น้ำมันละบ่สิหมดแล้วเด้
อันนี้มากเผ็ดนะ
เพราะว่าสี อัน
มากเผ็ดมากข้อโอ
เออเอ้ยง้อมาเบิ่ง้เราอัน
อันมักข้อเนาะบ๊ายบาย
ว่าละสิฉีดยา คืออยากหายาน่ะ
บายมักข้อนะแซ่บ
บ่ได้
นี่นะมักเผ็ดนะใหม่ๆเลยมักเผ็ดดิบ แล้วก็จะมีสวนเนาะ มีอ่าพื้นที่ปลูกเนาะหลายเนาะอยู่ทางเหนือเนี่ย
ลือลือบอกว่า
อันนี้ข่าเนาะ
เขาอยากมากเขามี
มีข่าอ่อนมักเผ็ดนี่นะ นี่นะ ลายนะ มีเห็ดด้วยนะ อันนี้เห็ด เห็ดป่านะ
เอาเดอร์มาขาย
อันนี้สาลี สาลีต้มนะ ขายพืชผัก คะน้าบอนมะกล้วยก็มี มีหลายนะ ผักสลัดเนาะหอมป้อมหอมบัว มีค่ายใบตองนะใบตองไปเฮ็ดหมก นี่นะ อันนี้ข้าวต้มเนาะ ต้มมีมะขามแดเนาะโอ้นี่มะขาม นี่นะ หัวกระเทียมแห้ง
มันบ่แห้งปานเด้อเด้เนาะ
<laughs> ยังบ่แห้งมาได้มันวะ <laughs> กระเทียมแห้งหัวบัว ไปนะ อืม พืชผักนะ นี่ คะน้าบอนะมีผักกูดมีพืชผักนะโคตรบ่อนะ หลายอย่างนะ มีค่ายป่านะอันนี้ค่ายป่า ป่าแม่น้ำอู นะ ปูมีป่านะอุดมสมบูรณ์นะ โอ้นี่ปลากดนะนี่ ปลากดในนะป่าธรรมชาติ อะไรนะ มีป่า มีปลาเข่งนะ ปลาเข่งปลาใน <laughs> ก็มี หน่อไม้นะ มีหลายเลยหน่อไม้ เตะ อันนี้หน่อไม้นะ สดสดใหม่ๆเลย
มาเด้อมาเด้
หน่อไม้อ่านะขายดีเนาะ
อมามา
ช่วงนี้ อืม การนะมันขายเครื่องทั่วไปได้เนาะ คนก็แห่กันซื้อไล่เนาะเพิ่นน่าจะลดราคานะ ลดราคาพิเศษ คนก็ จะปุ้มกันซื้อ เป็นจำนวนไล่นะ อืมขายอย่างขนมมันเนี่ยเนาะเพิ่นว่าเครปบ่มันหยังสักเครปมาสักอย่างเนี่ยเนาะเดี๋ยวนะแซ่บอยู่เนาะแซ่บ <laughs> มีขายข้าวปุ้นแน่นี่เนาะอ่าขายข้าวปุ้นเนาะสามารถมานั่งกินอยู่นี่ได้เนาะข้าวปุ้น NongKhiaw เนาะข้าวปุ้นข้าวซอยนะอยู่นี่นะอืมนี่หลายๆคนเนาะมากระพากันมาซื้อมากินนะมีหลายร้านเนาะอยู่นี่นะร้านข้าวปุ้นอ่าซื้อมากินอยู่นี่มาชมวิวอยู่นี่นะผ้าวิวผ้างามๆเนี่ยแล้วธรรมชาตินี่ก็ยังคงอุดมสมบูรณ์เนาะงามแล้วอยู่ที่ NongKhiaw นี่นะก็จะมีภูมีผาหลายนะโดยเฉพาะช่วงประมาณเดือนสิบเนาะอากาศจะเย็นมีหมอกเนาะแต่หากมักช่วงฤดูฝนก็งามคือกันเนาะช่วงฤดูฝนนี้ธรรมชาติภูผาป่าไม้น่าจะเขียวงามนะเป็นอาหารจากธรรมชาติเนาะมีหลายเลยอ่านี่อันนี้ผักน้ำเนาะผักบงมีนกไก่ป่าเนาะนี่นะโอ้มะคอนะอันนี้มะคอมะคอใหม่ๆนะอ่าแซ่บแล้วนะนะให้กล่องแล้วได้เนี่ยกล่องหนึ่งสิบพันกีบเนาะอืมมะคอเนาะ
ไปเปื่อยใหม่ๆ
เปื่อยใหม่ๆเนาะเอาไปบายเนาะเดี๋ยวเลาะเบิ่งกันนะมีหน่อไม้นะมักเผ็ดดิบมักถั่วนะอ่านี่นะพืชผักช่วงนี้นะก็จะมีหลายอย่างอยู่นะอันนี้มะเขือหอมป้อมนี่นะอันนี้ยอดมักน้ำนะยอดมักน้ำไปแกงนะเห็ดแกงนี่แซ่บผักสลัดหอมบัวนี่หอมบัวมันเก็บมาใหม่ๆเลยนะผักบงอันนี้มะเขือนะมะเขือยาวเนาะเป็นสีเขียวนะตำแจ่วแซ่บนะอืมนะแล้วก็จะมีเห็ดนะเห็ดอันนี้ปลาเนาะโอ้นี่ปลากดนะปลาธรรมชาตินะนี่นะ ปลากดใหม่ๆเลยเนาะ มีมีผักกาดกะหล่ำปี อืมพืชผักก็จะมีพืชผักที่เพิ่นปลูกเอาแดเนาะ แล้วก็เก็บจากธรรมชาติก็มีหลายนะ อ่านี่ปลาสะออนนะปลานะ ปลาแม่น้ำอูอันนี้น่าจะแม่นะ ปลาเข่งนะใหม่ๆปลาเข่งปลาปาก อ๋อ อันนี้นะปลานี่น่าตาแซ่บเนาะ ปลาย่อนมันนะ ที่เป็นปลาย่อนปลาใน
อันนี้ตู้บ้านโอ้ซ้ำนั้นตู้
อืมไปปิ้งเนาะแซ่บเนี่ย โอ้นี่มันอย่างนี้โอดบอน คณาไปเลยเนาะโอดบอน โอดบอนพืชผัก นี่ผักสลัดเนาะ โอ้ปลา อ่อนเนาะปลานะ ปิ้งนะแซ่บนะปลา พวกนี้อย่างปลาคอวะเนี่ย
แม่นเลย
อ๋อปลาคอเนาะเนี่ย โอ้ยังบ่ตายเนาะ ขายนะได้นะกิโล กิโล แสนห้าอ่ากิโลละแสน อ้าว มีปลาคอเนาะ ติดผัก ผักบงเนาะงามๆเลย โอเคนะ ขายขายไก่ ไก่มี โอ้อันนี้เป็นอย่างนี้เนาะ
ยา
หญ้าบ่อ๋อหากหญ้าเนาะอืม มีเครื่องปลาข้องดองเลยเนาะ มีผักกูดนะ ผักกูดใบตอง อันนี้ใบตอง หัวคานั่นเอง เป็นยอดหว้ายยอดตาวนะ โอ้นี่หน่อไม้นะ อืม ขายหลายอย่างเลยเนาะ หัวบัวกระเทียม นะ ตอนนี้ คนก็เริ่มมาเลาะตลาดเนาะก็ประมาณ หกเจ็ดโมงนี่เนาะคนจะมาไล่นะ มันก็เริ่มตื่นแล้วก็มาออกมาออกตลาดเนาะซอกซื้ออาหารกันกิน ຕະຫຼາດນີ້ກໍເປີດຮອດປະມານ ປະມານເກົ້າໂມງສິບໂມງເລີຍເນາະ ມັນຈະເປັນພືດຜັກນະ
แล้วไปเฮ็ดบัตรเชิญให้อันบ่าอันนั้นเอออ่าเพื่อน
อันนี้คะนาบเนาะเป็นคะนาบบอน ตัวนี้เนาะบอนมันยัง เฮ็ดออบอนเนาะอบอนก็แซ่บกันนะ แล้วก็จะมียอดหวายนะ ยอดหวายนี่จะมีตลอดเลยนะ อันนี้ไม่อย่างไข่วะเนี่ย โอ้นี่มันไข่ไข่หินเนาะ
ไข่หินไข่น้ำหุน
อ๋อไข่หินเนาะ ไปเฮ็ดออนล่ามหรือว่าไปมก หรือว่าไปเฮ็ดไข่แพนเนาะนี่แมงไม้นะนี่ โอ้ แมงไม้ ไปจืดเนาะ
ไข่เด้อหมกไก่น้ำหมกไก่น้ำหมกไข่
นี่นะพืชผักนะ อันนี้มกไข่เนาะ
แซ่บอร่อยอร่อย
มกไข่น้ำ
เออ
อืมนี่มกจะได้เนี่ย
หมกสิบ
มกสิบพันอ่าโอเค นะก็จะมีมกไข่ด้วยนะ
เขาซื้อไปเลี้ยงตั้งหลายแล้ว
เมื่อกี้จะเป็นไข่สด <laughs> เดี๋ยวรอเบิ่งกันได้อเนาะ นี่นะมีค่ายหลายอย่างนะมีมกไข่มีไข่หินสดๆก็มีนะอันนี้พืชผักนะ มีมะเขือ มะเขือยาวเนาะ โอ้นี่แมงไม้เนี่ยนะ
คนละพาได้เลย งามไม่งามว่าดอก
แมงไม้นะไปจืดนะ
จะได้อันไปรับเขา
จืดแซ่บแมงไม้
เอานำปลาหมอมากินกับบุงามไปเลย
เออ นะจะมีข้าวจี
เห็นบ่
นี่ค่ายข้าวจีปาเต้
แมงไม้ค่อยซื้อนำไทยปากบาก
นะ ค่ายข้าวจีก็มี สีนะ พืชผักนะ ว้าวอันนี้มันยังสลีวะเนี่ยเนาะ
แม่นแล้วสลี
เออนึ่งอ่ะเนาะ
ต้มเอา
ต้มอ๋อสลีต้ม นะกินละลาก็ได้ไปเฮ็ดนะ
สลีนึงน่ะ
ไปเฮ็ดอันน่ะน้ำว่านก็ดีเนาะ นี่ตัวนี้เนาะตอนนี้มันนึ่งแล้วเนาะเรียบร้อย ว้าวนี่ สาลีเนาะช่วงนี้ก็มีสาลี อันนี้มีอย่างมีนก อันนี้นกปลาเนาะ นกปลาแล้วก็มีเห็ด อันนี้เห็ดป่าเนาะ เริ่มมีแล้วเนาะเห็ดป่า เส้นข้าวปุ้น มะเขือมะเผ็ดอ๋อเนี่ย ใช่ยังมักแตงนะอันนี้มักแตง
นับแล้วไปโละไล่แม่ไอ้เซาเด้ เออบาดนั้นมันเห็นมันยางนี่
มักแตง
มือมันก็มีหน้าหิวโอ้ย ไอ้นาโอ้ เอ้
ว่าเจอกว่านั่น
หัวข่า
เสาว่าได้เสาบึงหน้าป้าลูกค้านี่บ่มีขึ้นมาเวเอา
นี่ผักบง
บาดนี้ที่กูชื่อหน้าแล้วมันมาสิบเทื่อแล้ว
มันบ่มีเงินจิว่าสิเนาะมันบ่มีเงินเนาะ
มันบ่มีอัน ไอ้ฉันก็เลยเอาจริงๆเนี่ย
มันบ่มีเงินมันเลอะหลาจิว่าสิเนาะ
นี่นะมักเผ็ดมักเขือนะมีไล่เลย มีนออ่านี่ช่วงนี้เนาะนอเนาะมีนอไม้อะไรอันนี้นึงนอว่านวะนี่เนาะนอว่านนอหลั่นเด้เนาะมีลามออลาบอบอนลาบสิ้นควายนี่นะลาบเรียบร้อยแล้วนะพวกกินสุกแล้วก็มีมีสิ้นนะสิ้นปิ้งสิ้นปิ้งสิ้นแดดเดียวเนาะอันนี้อัวมีอัวเลือดนะ
ไม่สร้างหมูลา
อัวเลือดสิ้นปิ้งอืมอันนี้นะแซ่บอันนี้นะอันนี้มันย่างนี่นะ
ชอบกินควาย
ส้มตีนควายมีลาบเลยเนาะอันนั้นลาบควายเนาะนะลาบควายมีลาบซีนเนาะ
ลาบตีนลาบป่า
ลาบป่าอันนี้ลาบป่าอันนี้ซีนควายลาบป่าปลาตองวะเนี่ยเนาะ
บ่แม่นปลาป้า
ปลาปากบ่อ๋อลาบปลาปากเนาะแซ่บเลยอืมท่งเท่าได้เนี่ย
สาวพัน
ท่งสาวเนาะว่าลาบปลาปากเนาะท่งสาวพันกีบไปเลาะเบิ่งกันนะก็จะเลาะเบิ่งกันนะเลาะแล้วจังซื้อนะ
อัว
อันนี้ไส้อั่วอ่านี่ลาบซี้นควายเนาะ
ควาย
ก็แซ่บเนาะซี้นควายใส่นั่งใส่
เครื่องใน
มะเขือเนาะอืมนี่เอาลาบนี่
เอา
แซ่บเลยเอาลามซี้น
แล้วแต่
นี่นะมีไส้อั่วปิ้งซี้น
เฮ็ดมาหมดแซ่แล้วมาส่ง
ซุปตีนควาย
ซุปตีนควายนะ
เอาอันนั้นซุปปลาดิบลองชิมเบิ่ง
แซ่บเลยมีคะน้ามีหมก
ดิบเนาะ
นี่นะ
ไข่หมกสมอง
พอพอดีสามสิบห้า
หมกไข่ส้มมองหมูโอ้มีหลายเนาะ
อันนี้สิบห้าอันนี้สาวพอพอดีสามสิบห้าเด้ออันยังซอยเด้อ
นี่ประเภทหมกนะ มีหมก ว้าว
หมกโอนหมกปูหมกไข่คะแนนเครื่องซ้อน
โอ้หมกอ้วนหมกปู ว้าว
ข้าวนึ่งข้าวเหนียวก็มี
ขนมข้าวเหนียวมีหมดนะเนาะหมกเท่าได้ในค่ายนั่นเลย
เจ้า อันนี้หมกละสาวหมกโอนหมกอันสามสิบ
หมกละสาม อ๋อ
ข้าวนึ่งโลสามสิบ
มีสาวสามสิบข้าวนึ่งเนาะ
เจ้า ปิ้งกุ้งปิ้งปลาปลาน้ำอู
โดน มีนะมีหลายอย่างนะสุดยอดเลย
เจ้า ลาบสุกลาบดิบเด้อ
<laughs> มีลาบมีปิ้งมีอันนี้ปิ้งกุ้งนะกุ้งก็มีปิ้งปลา
เจ้า พี่อีท
นี่เนาะส้มหมู
เอาไปซอยเด้อ
เอ้ยแต่แซ่บเนาะส้มหมูเนาะ
หมกโอนหมกนั่นเด้หมกไข่หมกปูก็มี
มีลาบมี นี่นะ
นั่นน่ะตัวห้าสิบ
มีส้มผักมีของว่านก็มีนะนี่นะของว่านเนาะมีขนมของว่านมันต้นอ่ มีหลายเนาะอาหาร อาหารการกินนะ สุดยอดเลยอันนี้ของหวานนะ มีข้าวนมปาดมีข้าวลอดสองเนาะเพื่อเดินนี่เนาะเป็นน้ำหวานเนาะ นี่ใหม่ๆเลย เห็นนะมีปิ้งนะ ปิ้งไส้อั่วปิ้งซีน แต่แซ่บเลยเนาะ อืม ปิ้งซีนหมู ปิ้งป่าเนาะปิ้งป่าธรรมชาติ น้ำว่านนะเดนะ น้ำว่าน กดกันได้ไล่อ่ะเนาะ น้ำว่านข้าวรสเพื่อนเดินข้าวรสสองนะ ข้าวรสสองข้าวปลาก็มี นะ มีหลากหลายเนาะอาหารนะอ่านี่ ไข่ป่าเนาะ มีไข่ป่าออล่าม นี่ออล่ามแต่แซ่บนะเนี่ยเนาะ อืม ป่าออล่าม นี่นะ ไข่ข้าวปุ้นก็มีนะ อันนี้จะเป็นเอ่อ นี่นะมีคั่วนะคั่วเฟอ ข้าวปุ้น คั่วหมี่นะนี่ ว่ามีหลายเนาะเขาจะห่อใบตองแบบนี้นะ ห่อใส่ใบตองงามๆเนี่ย เป็นเอกลักษณ์นะ นี่ของหวานข้าวปาด ขนมปาดเนาะแต่แซ่บเลยนี่ ขาย มีหลายๆอย่างเนาะตลาดนี่ โดยเฉพาะก็จะเป็นเอ่อมื้อวันเสาร์ นะก็จะเป็นตลาดนัด มีอาหารการกินหลากหลายเลยฮะ นี่นะ อืมพืชผัก ทางนอกนี่นะจะขายเป็นพืชผัก พืชผักมากมายตามฤดูกาลนะมีหลาย นี่ คนก็มาหลายเนาะคึกคืน ทุกๆวันเสาร์เลยนะ ตอนเช้าๆ อ่ะตอนนี้ก็คือบรรยากาศเนาะตลาดนัดวันเสาร์ตอนเช้าเนาะอยู่ที่บ้านNongKhiawเมืองงอยแขวงหลวงพระบางนะเพิ่นก็จะจัดแล้วก็เปิดทุกๆวันเสาร์เนาะอาหารการกินก็จะเป็นพืชผักจากธรรมชาตินะก็จะมีส่วนหนึ่งเพิ่นปลูกเอาแดนะก็จะเป็นอาหารกินตามฤดูกาลนะแล้วก็มีอาหารแบบบ้านๆนะมีหลากหลายนะก็สามารถมาเลาะเลาะสมเลาะซิมเลาะซื้อได้นะอยู่ที่ตลาดนี้